สวัสดีครับ รถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ รีวิวให้ FC ดูโนวาตัวนี้เป็นตัว 5 เกียร์มีคลัตช์มือครับ รถบิวใหม่นะครับ กล่องของแดดนะ อันนี้รีวิวให้ FC ทางจังหวัดขอนแก่นดูครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ โนวา RS เครื่องฟิตใหม่เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งาน โนวา RS คลัตช์มือ กล่องเป็นของแดดนะครับ นี่นะ ใครที่ชอบสะสมยุค 90 จัดไปใช้งานครับ ครับพี่คันนี้วิ่งดี สนใจโทรติดต่อครับ 0846005813 ครับแวะมาดูรถทดลองขับในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษได้ครับ ใครที่หาไปสะสมไปใช้งานได้เลยคันนี้ เต็มชุดโอนครบนะครับ